เพอร์ซี่ แจ็กสัน กับสายฟ้าที่หายไป ให้เสียงโดย ฝนไหม้ บทที่ ยี่สิบ ผมทำสงครามกับญาติงี่เง่า เมื่อพวกเรากลับขึ้นมาถึงชายฝั่งแล้ว พวกเราก็เดินไปตามชายหาดพร้อมกับมองดูควันไฟในตัวเมืองลอยขึ้นมาข้างๆพระอาทิตย์ยามเช้าอันสวยงาม ผมรู้สึกเหมือนตัวเองเพิ่งกลับมาจากความตาย ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ตอนนี้หลังของผมหนักอึ้งด้วยสายฟ้าแห่งซุสที่อยู่ในเป้ แต่หัวใจยิ่งหนักอึ้งกว่าที่ได้พบกับแม่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย แอนนาเบธพูด เราลุยไปตั้งไกลถึง มันเป็นกลลวง ผมบอก เป็นแผนที่แยบยลพอๆกับแผนของอาทีนา เฮ้ย เธอส่งเสียงเตือน เธอเข้าใจความหมายของฉันใช่ไหม แววตาโมโหของแอนนาเบธหายไป ใช่ ฉันเข้าใจ เออ แต่ฉันไม่เข้าใจ โกรเวอร์บ่น ใครก็ได้ช่วย เพอร์ซี่ แอนนาเบธพูดฉันเสียใจเรื่องแม่ของนายนะ ฉันขอโทษที่ ผมแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินที่เธอพูด เพราะถ้าให้ผมพูดเรื่องแม่ตอนนี้ ผมคงจะร้องไห้ออกมาเป็นเด็กๆแน่ๆ คำพยากรณ์เป็นจริง ผมพูดต่อ เจ้าจะต้องมุ่งไปทางทิศตะวันตก และเผชิญหน้ากับเทพผู้ทรยศ แต่มันไม่ใช่เฮดีส เฮดีสไม่ต้องการก่อสงครามระหว่างสามเทพผู้ยิ่งใหญ่ มีใครบางคนเป็นคนส่งหัวขโมยไป ใครบางคนที่ขโมยทั้งสายฟ้าแห่งซูสและหมวกของเฮดีส จากนั้นก็โยนความผิดให้ฉันที่เป็นลูกของโพไซดอน ทีนี้โพไซดอนก็จะถูกโจมตีจากทั้งสองฝ่าย ภายในพระอาทิตย์ตกดินวันนี้จะเกิดสงครามสามทัพขึ้น โดยมีฉันเป็นคนจุดชนวน โกรเวอร์ส่ายศีรษะด้วยความงุนงง แต่ใครกันล่ะที่เจ้าเล่ห์ขนาดนั้น ใครกันจะอยากให้เกิดสงครามใหญ่แบบนี้ ผมหยุดเท้าลงและมองไปตามชายหาด <laughs> ก็รู้ๆกันอยู่ และเขาคนนั้นก็ยืนอยู่ตรงนั้นเขารอคอยพวกเราอยู่ในชุดเสื้อโค้ทยาวและแว่นกันแดด ไม้เบสบอลโลหะโผล่ออกมาจากหลังหัวไหล่ของเขา มอเตอร์ไซค์คู่ใจคำรามก้องอยู่ด้านข้าง ไฟหน้าของมันทำให้ทรายบนพื้นกลายเป็นสีแดง เฮ้ย เจ้าหนู แอริสพูดด้วยท่าทางดีใจที่ได้เจอผม นายน่าจะตายไปแล้วนี่ คุณหลอกผม ผมพูด คุณเป็นคนขโมยหมวกและสายฟ้าไป แอริสยิ้มกว้างอะไรกัน ฉันไม่ได้ขโมยมันมาเองสักหน่อย การที่เทพเจ้าจะถือครองสัญลักษณ์แห่งอำนาจของเทพเจ้าองค์อื่นนั้นเป็นสิ่งต้องห้าม และนายก็ไม่ใช่มนุษย์กึ่งเทพคนเดียวในโลกที่สามารถทำงานให้เทพเจ้าได้ แล้วคุณใช้ใคร แคริสเหรอ หรือเธอก็อยู่ที่นั่นด้วยในวันเหมายัน <laughs> ไม่สำคัญหรอกไอ้หนู นายกำลังขัดขวางการเกิดสงคราม ความจริงนายสมควรตายไปในนรกนั่นซะ เจ้าเฒ่าสาหร่ายทะเลจะได้แค้นเฮดีสที่ฆ่านาย แล้วไอ้ผีดิบตายซากก็จะได้ครอบครองสายฟ้าแห่งซุส ที่นี้ซุสก็จะแค้นเขา ส่วนเฮดีสก็ยังตามหาเจ้าสิ่งนี้ เขาล้วงหยิบหมวกสกีออกมาจากกระเป๋า มันเป็นหมวกแบบเดียวกับที่โจรปล้นธนาคารใช้กันนั่นแหละ เขาแขวนมันไว้บนแฮนด์มอเตอร์ไซค์ จากนั้นมันก็กลายสภาพเป็นหมวกรบสำริดที่มีลวดลายปราณีต หมวกแห่งความมืด โกรเวอร์พูดและอ้าปากค้าง ถูกต้อง แอริสพูด เมื่อกี้ข้าพูดถึงไหนนะ อ๋อ ใช่ใช่ เฮดีสก็จะแค้นเคืองทั้งซุสและโพไซดอน เพราะเขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนขโมยเจ้านี่มา และไม่นานมันก็จะกลายเป็นการห้ำหั่นของทั้งสามฝ่ายอันแสนจะน่าตื่นเต้น แต่พวกเขาเป็นครอบครัวของท่านนะ แอนนาเบธพูดบ้าง แอริสยักไหล่ นี่แหละสงครามที่ยอดเยี่ยมที่สุด นองเลือดที่สุด ไม่มีอะไรจะยอดเยี่ยมไปกว่าการได้นั่งดูสายเลือดเดียวกันห้ำหั่นกันเอง คุณให้เป้กับพวกเราตอนที่อยู่เดนเวอร์ ผมพูด สายฟ้าแห่งซุสอยู่ในนั้นตลอดเวลา ทั้งใช่และไม่ใช่ แอริสตอบ บางทีมันอาจจะซับซ้อนกว่าที่สมองมนุษย์อย่างนายจะเข้าใจ แต่เป้ใบนั้นมันก็เหมือนกับปลอกสายฟ้านั่นแหละ เพียงแต่มันถูกแปลงโฉมนิดหน่อยก็เท่านั้น สายฟ้าเชื่อมต่อกับมันคล้ายๆกับดาบของนาย มันกลับมาอยู่ในกระเป๋าของนายเสมอใช่ไหมล่ะ ผมไม่แน่ใจว่าแอริสรู้เรื่องนี้ได้ยังไง แต่ผมเดาว่าเทพเจ้าแห่งสงครามก็จำเป็นที่จะต้องมีความรู้อย่างละเอียดในเรื่องของอาวุธ ยังไงก็ตาม แอริสพูดต่อ ฉันใช้เวทมนต์นิดๆหน่อยๆ ทำให้สายฟ้าจะปรากฏขึ้นก็ต่อเมื่อนายลงไปถึงนรกแล้วเท่านั้น เมื่อนายเข้าใกล้เฮดีส นายก็ได้ของ แต่ถ้านายเกิดตายไปกลางทางหรือหลงทาง สายฟ้าก็จะกลับมาหาฉันในที่สุด ทำไมถึงไม่เก็บสายฟ้าไว้เองล่ะ ผมถาม ทำไมต้องส่งมันไปให้เฮดีสด้วย กรามของแอริสกระตุก ชั่วครู่หนึ่งเขาดูเหมือนกำลังรับฟังอีกเสียงในหัว จริงด้วยสิ ทำไมกันนะ ทั้งๆที่มันเป็นอาวุธที่ทรงพลังขนาดนั้น เขานิ่งไปประมาณสองวินาที ผมสบตากับแอนนาเบธอย่างไม่ค่อยสบายใจ แอริสกลับมามีสติอีกครั้ง ฉันไม่ต้องการความวุ่นวาย เพราะฉะนั้นให้นายเป็นแพะรับบาปยังดีกว่าถือสิ่งนั้นไว้กับตัว โกหก ผมตะโกน การส่งสายฟ้าไปยังโลกใต้พิภพไม่ใช่ความคิดของคุณใช่ไหม แน่นอนว่ามันเป็นความคิดของฉัน ควันเริ่มลอย ควันเริ่มลอยออกมาจากหลังแว่นดำ คุณไม่ได้เป็นคนออกคำสั่งกับหัวขโมย ใครบางคนส่งมนุษย์กึ่งเทพไปขโมยของวิเศษมาสองชิ้น จากนั้นเมื่อซุดสองคนออกตามล่า คุณก็เป็นคนจับขโมยได้ แต่คุณไม่ได้ส่งตัวเขาให้กับซุด อะไรบางอย่างเกลี้ยกล่อมให้คุณปล่อยเขาไป คุณเก็บของวิเศษเอาไว้เอง และรอจนมีมนุษย์กึ่งเทพอีกคนปรากฏตัวขึ้น แล้วค่อยหลอกใช้ให้เขาเป็นคนส่งของ ไอ้ตัวที่อยู่ก้นเหวเป็นคนออกคำสั่งกับคุณ ข้าเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม ข้าไม่รับคำสั่งใครทั้งสิ้น ข้าไม่มีความฝัน ผมชะงักไปชั่วครู่ ใครพูดอะไรเรื่องความฝันกัน แอริสดูหงุดหงิด แต่เขาพยายามกลบเกลื่อนมันด้วยรอยยิ้ม กลับมาจัดการปัญหาที่อยู่ตรงหน้ากันดีกว่าไอ้หนู ตอนนี้นายยังมีชีวิตอยู่ และฉันปล่อยให้นายเอาสายฟ้ากลับไปยังโอลิมปัสไม่ได้ เพราะนายอาจจะเปิดโปงความจริงให้ไอ้งี่เง่าหัวแข็งพวกนั้นฟัง ฉันคิดว่าฉันจะต้องฆ่านายซะตอนนี้ จำไว้ว่านี่ไม่ใช่ความแค้นส่วนตัวหรอกนะ เขาดีดนิ้วและทรายก็ระเบิดขึ้นเบื้องหน้าของเขา มีหมูป่าปรากฏตัวขึ้นหนึ่งตัว มันใหญ่และน่ากลัวกว่าตัวที่หัวถูกแขวนไว้บนหน้าประตูบ้านพักหมายเลขห้าในค่ายฮาร์บัตซะอีก หมูป่าใช้กีบเท้าตะกุยทราย และถลึงตาใส่ผมในขณะที่ก้มหัวลงโชว์เขี้ยวแหลมคม รอคอยคำสั่งจู่โจมจากผู้เป็นนาย ผมเดินลงไปในน้ำ มาสู้กับผมสิแอริส <laughs> เขาหัวเราะ นายมีพรสวรรค์แค่เรื่องเดียวไอ้หนู นั่นคือการวิ่งหนี นายหนีไคเมรา หนีจากนรกใต้พิภพ นายมันไม่มีอะไรเลย กลัวละสิท่า ผมยั่วยุแอริส ฝันไปเถอะ ถึงจะพูดแบบนั้น แต่ตอนนี้แว่นกันแดดของแอริสแทบจะหลอมละลายด้วยความร้อนในเบ้าตาของเขาแล้ว ฉันจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวโดยตรง เสียใจด้วย แต่นายไม่คู่ควรให้ฉันลงมือ เพอร์ซี่ หนีไป แอนนาเบธพูด เจ้าหมูป่ายักษ์วิ่งควบเข้ามา แต่ผมเบื่อแล้วกับการวิ่งหนีปีศาจหรือเฮดีสหรือแอริสหรือใครก็ตาม เมื่อหมูป่าวิ่งพุ่งเข้ามาหาผม ผมก็ถอดปลอกปากกาและพุ่งตัวหลบไปด้านข้างไถปรากฏขึ้นในมือ ผมฟันสวนขึ้นข้างบน เขี้ยวหมูป่าข้างขวาตกลงมาอยู่ข้างๆขาของผม จากนั้นเจ้าสัตว์ที่กำลังมึนงงก็วิ่งมุ่งหน้าไปยังทะเล ผมตะโกนว่า คลื่น ทันใดนั้นคลื่นน้ำก็ปรากฏขึ้นโดยไม่มีวี่แวว มันถาโถมเข้าใส่หมูป่า ห่อหุ้มมันเหมือนผ้าห่ม เจ้าสัตว์ร้ายกรีดร้องด้วยความตื่นกลัว ก่อนจะโดนน้ำทะเลกลืนหายไป ผมหันไปทางแอริส ทีนี้คุณจะสู้กับผมได้หรือยัง หรือคุณจะเอาแต่หลบอยู่หลังสัตว์เลี้ยงของคุณต่อไป ใบหน้าของแอริสเขียวคล้ำด้วยความโกรธ ระวังปากหน่อยไอ้หนู ฉันสามารถสาปนายให้เป็นแมลงสาบเหรอ ผมพูดสวน หรือว่าหนอน โอเค นั่นคงจะช่วยกู้หน้าให้เทพกระจอกกระจอกอย่างท่านได้แหละ ไฟลุกโชนออกมาจากหลังแว่นกันแดดของเขา ไอ้หนู นี่แกวอนหาเรื่องให้ตัวเองโดนขยี้เละสินะ ถ้าผมแพ้จะสาปผมเป็นอะไรก็เชิญ และเอาสายฟ้าไปได้เลย แต่ถ้าผมชนะหมวกกับสายฟ้าเป็นของผม และคุณต้องไปจากที่นี่ซะ <laughs> แอริสยิ้มอย่างเหยียดหยาม เขาดึงไม้เบสบอลออกมา เจ้าอยากถูกขยี้ยังไง เอาแบบคลาสสิกหรือแบบโมเดิร์น ผมยกดาบขึ้นเตรียมตั้งรับ เยี่ยม ไอ้หนูที่กำลังจะตาย งั้นเอาแบบคลาสสิกก็ได้ แล้วไม้เบสบอลของเขาก็พลันเปลี่ยนรูปร่างเป็นดาบสองมือคู่ใหญ่ ด้ามดาบมีหัวกะโหลกสีเงินอันโตกำลังคาบพลอยอยู่ในปาก เพอร์ซี่ แอนนาเบธพูด อย่าเลย เขาเป็นเทพนะ เขาเป็นแค่คนขี้ขลาดเท่านั้นแหละ ผมพูด เธอกลืนน้ำลาย ถ้าอย่างนั้นก็สวมนี่เอาไว้เพื่อนำโชค เธอถอดสร้อยคอออก สร้อยลูกปัดห้าเม็ดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของค่ายฮาร์ฟบลัดที่ร้อยแหวนของพ่อเธอเอาไว้หนึ่งวง เธอผูกมันรอบคอของผม ถือเป็นการร่วมมือกัน แอนนาเบธพูดต่อ ระหว่างอาธีนาและโพไซดอน ผมรู้สึกใบหน้าร้อนผ่าว แต่ก็ยังฝืนยิ้มออกมา ขอบใจนะ เอานี่ไปด้วย โกลเวอร์พูด เขายื่นกระป๋องอลูมิเนียมที่ถูกบีบจนแบนมาให้ผม นี่อาจเป็นกระป๋องที่เขาเก็บเอาไว้ในกระเป๋ามาตลอดการเดินทางหลายพันไมล์ แซเธอร์ก็ขอร่วมต่อสู้เคียงข้างนาย โกลเวอร์ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงดี เขาตบไหล่ผมเบาๆ จากนั้นก็เก็บกระป๋องแบนๆลงในกระเป๋ากางเกง เอาละล่ำลากันเสร็จหรือยัง แอริสเดินเข้ามาหาผม ชายเสื้อโค้ทยาวปลิวสยายอยู่ทางด้านหลัง ดาบของเขาต้องแสงอาทิตย์และสะท้อนเป็นประกายเพลิง ฉันต่อสู้มาตลอดกาลเจ้าหนู ความแข็งแกร่งของฉันไม่มีวันถดถอย และฉันเป็นอมตะ นายล่ะ มีอะไรบ้าง ความประมาณตนไงล่ะ ความประมาณตนไงล่ะ ผมคิดแต่ก็ไม่ได้พูดออกไป ผมยังคงยืนอยู่ในน้ำทะเลที่สูงกว่าระดับข้อเท้า นึกถึงสิ่งที่แอนนาเบธเคยพูดที่อยู่เดนเวอร์ นึกถึงสิ่งที่แอนนาเบธเคยพูดกับผมไว้ แอริสมีพละกำลัง แต่นั่นเป็นสิ่งเดียวที่เขามี และบางครั้งพละกำลังก็ยังต้องก้มหัวให้กับสติปัญญา เขาฟันดาบลงมาที่ศีรษะของผม แต่ผมไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว ร่างกายของผมคิดแทนผม น้ำเหมือนจะส่งให้ผมลอยตัวขึ้นไปในอากาศ กระโดดข้ามศีรษะของแอริสไป เมื่อขาแตะพื้น ผมก็ตวัดดาบทันที แต่แอริสก็ว่องไวไม่แพ้กัน เขาหันหน้ากลับมารับดาบของผมที่ตวัดใส่กลางหลังด้วยด้ามดาบ ไม่เลว แอริสพูด เขาฟันดาบใส่ผมอีกครั้ง เมื่อผมลงมายืนอยู่บนพื้นดิน ผมพยายามฉีกหลบไปด้านข้าง หวังที่จะลงไปอยู่ในน้ำอีกครั้ง แต่แอริสอ่านความคิดของผมออก เขาไล่ตอนผมอย่างหนักหน่วง จนผมต้องทุ่มสมาธิทั้งหมดในการป้องกัน เพื่อไม่ให้ตัวเองถูกหั่นเป็นชิ้นๆ ผมค่อยๆถอยห่างออกมาจากพื้นน้ำเรื่อยๆ จนแทบไม่สามารถหาช่องว่างเพื่อโจมตีได้เลย ดาบของเขายาวกว่าของผมอยู่หลายฟุต ผมพุ่งเข้าไปหาแอริสด้วยท่าแทง แต่เขาเหมือนกำลังรอคอยอยู่แล้ว เขากระแทกดาบของผมหลุดออกจากมือ และถีบเข้าที่หน้าอกของผม ผมลอยขึ้นไปในอากาศ หลังของผมคงจะหักแน่ ถ้าไม่ได้ตกลงบนเนินทรายนุ่มๆ เพอร์ซี่ แอนนาเบธตะโกน ตำรวจ หางตาของผมมองเห็นแสงสีแดงจากไซเรนรถตำรวจ นั่นไงคุณตำรวจ มีเสียงคนตะโกน ตำรวจเสียงห้าวนายหนึ่งพูดว่า ดูเหมือนเด็กในโทรทัศน์เลยนี่นะ แล้วนี่มันอะไรกัน ชายคนนั้นมีอาวุธ ตำรวจอีกนายหนึ่งพูด เรียกกำลังเสริมด่วน ผมกลิ้งตัวหลบไปข้างๆ ดาบของแอริสฟันลงบนเนินทราย ผมวิ่งไปหยิบดาบและตวัดมันเข้าที่ใบหน้าของแอริส แต่เขาก็สามารถปัดป้องได้อย่างง่ายดายเช่นเคย แอริสเหมือนจะอ่านการจู่โจมของผมออกก่อนที่ผมจะลงมือด้วยซ้ำ ผมก้าวถอยหลังลงไปในทะเลเพื่อล่อให้เขาเดินตามมา ยอมรับซะเถอะไอ้หนู แอริสพูด นายไม่มีหวังหรอก นายเป็นได้แค่ของเล่นของฉันเท่านั้น ประสาทสัมผัสของผมกำลังทำงานหนักเป็นสองเท่าของปกติ ผมรู้สึกสติแจ่มใส ผมสามารถรับรู้เหตุการณ์รอบตัวได้โดยละเอียด ผมรู้ว่าแอริสกำลังเก็งตรงส่วนไหน รู้ว่าเขาจะจู่โจมมาจากทางไหน ในขณะเดียวกัน ผมก็ยังรับรู้ถึงแอนนาเบธกับโกรเวอร์ที่อยู่ห่างออกไปทางซ้ายสักสามสิบฟุต แอริสพยายามจู่โจมผมอย่างรวดเร็ว เขาตวัดดาบ แต่ผมปัดป้องและก้าวเข้าไปอยู่ในระยะจู่โจมบ้าง ผมใช้ท่าแทงหลอก แต่ก็ถูกปัดป้องได้อีกครั้ง คลื่นในทะเลปะทะแผ่นหลังของผม เขาลุยน้ำตามมา จนน้ำสูงถึงต้นขาของเขาแล้ว ผมรับรู้ได้ถึงจังหวะของท้องทะเล คลื่นม้วนตัวเป็นลูกที่ใหญ่ขึ้น ทันใดนั้นผมก็คิดแผนขึ้นมาได้ คลื่นน้ำ เมื่อระดับน้ำทางด้านหลังเริ่มลดลง ผมก็พยายามใช้จิตรั้งคลื่นน้ำเอาไว้ แอริสเดินเข้ามาหาผมด้วยความมั่นใจอย่างเปี่ยมล้น ผมลดดาบลงราวกับว่าเหนื่อยจนหมดแรง รอก่อน ผมบอกกับท้องทะเล แรงดันตอนนี้แทบทำเท้าของผมลอยขึ้นมาจากพื้น แอริสยกดาบขึ้น แล้วในวินาทีนั้น ผมก็ปลดปล่อยคลื่นน้ำพร้อมกับกระโดดขึ้นข้างบน พุ่งขึ้นไปอยู่บนยอดคลื่นเหนือศีรษะของแอริสคลื่นน้ำสูงหกฟุตปะทะใส่ใบหน้าของเขาอย่างจัง เขาสะบัดด่าและพ่นน้ำออกมาจากปากที่เต็มไปด้วยสาหร่ายทะเล ผมทิ้งตัวลงบนพื้นด้านหลังเขา พุ่งเข้าโจมตีที่ศีรษะของเขาด้วยท่าหลอกอย่างที่เพิ่งทำไป เขาหันมาทันและยกดาบขึ้นป้องกัน แต่ครั้งนี้เขาเสียสมาธิเกินไป จึงไม่ทันคิดว่าจะโดนท่าหลอกล่อ ผมเปลี่ยนทิศทางการโจมตีด้วยการล้มไปด้านข้าง แทงริบไทลงไปในน้ำ ส่งปลายดาบทะลุเข้าไปในข้อเท้าของเทพเจ้าเสียงร้องของเขาแทบทำให้แผ่นดินไหวของเฮดีสกลายเป็นเหตุการณ์เล็กน้อยไปเลย น้ำทะเลแผ่ออกเป็นวงกลมรอบๆแอรีส ทิ้งให้เห็นวงพื้นทรายเปียกๆ เลือดสีทองของเทพเจ้าแห่งสงครามไหลออกมาจากปากแผลบนเท้า สีหน้าของเขาเกินกว่าความจงเกลียดจงชัง มันเป็นสีหน้าแห่งความเจ็บปวด ตื่นตระหนก และไม่เชื่อว่าตนเองจะได้รับบาดเจ็บ เขาเดินกระเพกมาหาผม พร้อมกับสบถด่าเป็นภาษากรีกโบราณ แต่อะไรบางอย่างหยุดเขาเอาไว้ เหมือนมีเมฆลอยบดบังดวงอาทิตย์ แต่มันเลวร้ายยิ่งกว่านั้น แสงสว่างจางลง เสียงและสีสันต่างๆเลือนหายไป มีแต่ความรู้สึกเย็นและหนักอึ้งกดทับอยู่เหนือชายหาด เหมือนเวลาตอนนี้มันเดินช้าลง อุณหภูมิลดต่ำจนแทบถึงจุดเยือกแข็ง มันทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตช่างไร้ค่ายิ่งนัก การต่อสู้ช่างไร้ความหมาย เจ้าได้สร้างศัตรูแล้วเจ้าเทพตัวน้อย เขาบอกกับผม เจ้าได้จบชะตาชีวิตของตัวเองลงแล้ว ทุกครั้งที่เจ้าถือดาบอยู่ในสนามรบ ทุกครั้งที่เจ้ามองหาความหวัง เจ้าจะรับรู้ถึงคำสาปแช่งของข้า จงระวังตัว เพอร์ซิอุส แจ็กสัน จงระวังตัวเอาไว้ให้ดี ร่างของเขาส่องแสงเรืองรอง เพอร์ซี่ อย่ามองนะ แอนนาเบธตะโกนบอกผม ผมหันหน้าหลบในขณะที่แอริสเผยร่างที่แท้จริงของเทพเจ้าออกมา ผมรู้ว่าถ้าผมจ้องมองตรงๆ ผมคงสลายกลายเป็นเถ้าถ่าน แสงสว่างดับลง ผมหันกลับไปมองอีกครั้ง แอริสหายไปแล้ว คลื่นน้ำลดระดับเผยให้เห็นหมวกแห่งความมืดของเฮดีส ผมหยิบมันขึ้นมาและเดินกลับไปหาเพื่อนๆ แต่ก่อนที่ผมจะไปถึงพวกเขา ผมได้ยินเสียงกระพือปีก ปีศาจคุณยายสามตนที่คุ้นเคย บินลงมาอยู่ตรงหน้าของผม ฟิวรี่ตนที่อยู่ตรงกลาง คือตนที่เคยเป็นคุณนายดอทเดินออกมาข้างหน้า มันแยกเขี้ยว แต่นี่เป็นครั้งแรกที่มันไม่มีท่าทีว่าจะทำร้ายผม มันมองดูผมอย่างผิดหวัง คล้ายว่าตั้งใจจะจับผมไปกินเป็นของว่าง แต่ก็ต้องเปลี่ยนใจ เพราะกลัวว่าผมจะย่อยยาก พวกเราเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด พวกมันพูด ใช่อย่างนั้น มันก็ไม่ใช่เจ้าจริงๆใช่ไหม ผมยื่นหมวกออกมาให้ฟิวรี่ มันรับเอาไว้ด้วยความประหลาดใจ จงนำมันกลับไปคืนแก่เทพเฮดีส ผมพูด เล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง บอกให้เขายกเลิกสงคราม มันลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่แล้วก็แลบลิ้นที่เป็นแฉกออกมาเลียริมฝีปาก ก่อนที่จะพูดว่า จงใช้ชีวิตให้ดี เพอร์ซี่แจ็กสัน จงเป็นวีรบุรุษที่แท้จริงให้ได้ ไม่เช่นนั้นเจ้าจะได้กลับลงสู่อาณาจักรของเราอีกครั้ง จากนั้นฟิวรี่สามพี่น้องก็กระพือปีกค้างคาวและบินลับหายไปในควันไฟเหนือเมือง ผมเดินเข้าไปหาโกรเวอร์และแอนนาเบธ ทั้งคู่จ้องมองผมด้วยความประหลาดใจ เพอร์ซี่ โกรเวอร์พูด นั่นเป็นการต่อสู้ที่วิเศษไปเลย แอนนาเบธพูดแทรก เจ๋งที่สุดต่างหาก โกรเวอร์พูดจบประโยค ผมไม่รู้สึกถึงความวิเศษอะไรมากนัก ผมทั้งเหนื่อย ทั้งล้า และไร้เรี่ยวแรง พวกนายรู้สึกถึง ไอความรู้สึกประหลาดนั่นหรือเปล่า ผมถาม ทั้งคู่พยักหน้าด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก มันต้องเป็นเพราะพวกฟิวรี่ที่อยู่บนฟ้าแน่ โกรเวอร์บอก แต่ผมไม่แน่ใจ อะไรบางอย่างห้ามแอริสเอาไว้ไม่ให้ฆ่าผม และเจ้าสิ่งที่ทำเช่นนั้นได้ จะต้องทรงพลังมากกว่าฟิวรี่อย่างแน่นอน ผมมองหน้าแอนนาเบธเราสองคนเหมือนเข้าใจความคิดของกันและกัน ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าปีศาจที่อยู่ในก้นเหวคืออะไร ปีศาจที่ถ่ายทอดคำพูดขึ้นมายังปากทางเข้านรกทาทารัสคืออะไร ผมรับเป้มาจากโกรเวอร์และเปิดดูข้างใน สายฟ้ายังอยู่ สิ่งของเล็กๆชิ้นนี้เกือบจะเป็นชนวนทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สาม เราต้องรีบกลับนิวยอร์ก ผมพูด ภายในค่ำวันนี้เลย ไม่มีทางหรอก แอนนาเบธพูดตอบ นอกจากว่าพวกเราจะบินใช่ไหม ผมพูดต่อทันที เธอจ้องหน้าผม แปลว่านั่งเครื่องบินทั้งๆที่มีคนเตือนว่าซุสจะจัดการกับนายบนฟ้า แถมยังต้องแบกอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างยิ่งกว่าระเบิดนิวเคลียร์ไปด้วยเนี่ยเหรอ ก็ใช่นะสิ ผมบอก เราไปกันเถอะ
ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ และพบกันในตอนต่อไปครับ